ตัวอย่างที่สิบห้า ทำความเข้าใจโจทย์ โจทย์บอกว่าค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ ส่วนเบี่ยงมาตรฐานเท่ากับ ห้า แต่สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือ เขาบอกว่าเป็นการแจกแจงปกติ ไอ้ตรงนี้แหละ เป็นตัวบ่งบอกว่า สามารถ นำไปแปลงเป็นค่ามาตรฐาน และ นำไปเปิดพื้นที่ใต้โค้งได้ คำถามโจทย์ถามความน่าจะเป็น เจอโจทย์ปั๊บ สิ่งแรกที่อยากให้ทำคือ วาด เส้นโค้งปกติขึ้นมา คำถามข้อหนึ่งอยู่ระหว่างหนึ่งร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็วาดโค้งขึ้นมาเลย เอ๊ะ ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยหกสิบ ใส่ไปตรงกลางตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยน่าจะอยู่ซ้ายหรือขวา ซ้ายห่างเท่าไหร่ ห่างสิบ อีกตัวหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ น่าจะอยู่ซ้ายหรือขวา ห่างเท่าไหร่ ห่างเท่ากันใช่ไหม เพียงแต่ซ้ายกับขวา ภาษาง่ายๆนะ ก็กะเอาเล็งเอา ตรงนี้สมมุติหนึ่งร้อย ห้าสิบ ตรงนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วโจทย์ถามระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วเดี๋ยวแรงเงาก่อนเนาะ แรงเงาก่อน นี่โจทย์อยากรู้ตรงนี้ หน้าที่ของเราคือแปลงเป็นค่า มาตรฐาน มาแปลงกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย สมมุติเป็น Z ตัวที่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบหนึ่งร้อยหกสิบ ส่วน ห้า ส่วนเป็นมาตรฐานคือห้า คิดให้หน่อยสิ ได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับ สอง ลบสอง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ได้ สอง นั่นหมายความว่าเราจะต้องเปิด area ลบสอง เปิดให้หน่อยสิ ลบสองเนี่ย เท่าไหร่ กับสอง เปิดสิ เปิดได้เท่าไหร่
ศูนย์จุดศูนย์สองสองแปด
ศูนย์จุดศูนย์ สองสองแปด อ้าว แล้ว Z สองล่ะ
ศูนย์จุด
เก้าเจ็ดเจ็ดสอง มาดูความหมายของมัน ตรง เอ หนึ่ง หมายความว่าตั้งแต่ ตรงนี้ยิงไปซ้าย อืม อุ้ย และตรงนี้ หมายความว่ายิงไปซ้ายทางนี้เหมือนกัน นะครับ ยิงไปด้านนี้ ตรงที่โจทย์ถามคือตรงที่แรงเงา ตรงที่โจทย์ถามตรงที่แรงเงา มันก็ตรงกับส่วนนี้ ถ้าจะหาส่วนนี้ เราต้อง นำไปลบกัน เอาอะไรตั้ง อ่า เพราะฉะนั้นก็ตอบเองว่าพื้นที่แรงเงาเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ ช่วยกดเครื่องคิดเลขให้หน่อย ได้เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุด
ศูนย์จุด
เก้า เท่าไหร่นะ ห้า สี่ สี่ ได้แค่นี้ แต่โจทย์ถามความน่าจะเป็น เพราะเราก็ต้องตอบเป็นสัญลักษณ์คือ ความน่าจะเป็นที่ x ต้องเป็นตัว x นะ เพราะโจทย์ดั้งเดิมคือตัวแปรสุ่ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ ศูนย์จุด เก้าห้าสี่สี่ อันนี้คือตัวอย่าง คำถามแรก คำถามที่สอง มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบสอง อ่ะ ไปดูเลยครับ ครูวาดรูปรอไว้แล้ว ตรงนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เนี่ย น่าจะอยู่ซ้ายหรือขวา
อยู่ขวา
ขวา ขอเดานะ เดาประมาณนี้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เดาว่ามันอยู่ประมาณตรงนี้นะ แล้วสนใจมากกว่าคือสนใจบริเวณนี้ โจทย์ถามอันนี้ หน้าที่ของเราแปลเป็นค่า z อ้าว เขียนตรงนี้เลยแล้วกัน z เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ลบ
ร้อยหกสิบ
หกสิบ ส่วน
ห้า
ห้า ได้เท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่ เปิด area ศูนย์จุดสี่ ให้หน่อยสิ
ศูนย์จุดหกห้าห้าสี่
ศูนย์จุดหก ห้าห้าสี่ สิ่งที่เปิดได้จากตารางหมายถึง ซ้ายตรงนี้หมายความว่าฝั่งนี้คือ ศูนย์จุด หก ห้าห้าสี่ แต่โจทย์ถามฝั่งขวา แสดงว่าพื้นที่ที่แรงเงา เท่ากับเท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุด
ศูนย์จุด
สาม
สาม
เอ่อ
พื้นที่แรงเงาหาไง หนึ่งตั้งสิหนึ่งตั้งลบด้วย ศูนย์จุดหกห้าห้าสี่ เหลือกดเครื่อง
สามสี่สี่หก
ศูนย์จุดสามสี่สี่หก ตอบคำถามเขาความน่าจะเป็นที่มากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบสอง ก็ตอบความน่าจะเป็นที่ x ตัวใหญ่นะมากกว่าหนึ่งร้อย หกสิบสอง เท่ากับ ศูนย์จุดสามสี่สี่หก จบแค่นี้ ตัวอย่างที่สิบหก ทำความเข้าใจโจทย์ก่อน อายุการใช้งานของถ่านไฟฉายมีการแจกแจงปกติสบายใจแล้วแสดงว่าใช้ พื้นที่ใต้เส้นโค้งได้แน่ ค่าเฉลี่ย เจ็ดร้อยกว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สามสิบห้า คำถามแรกเขาถามเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ถ่านที่อายุงานใช้งานน้อยกว่าเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เจอปั๊บไม่รู้อะวาดโค้งเลยแหละขอวาดโค้งตรงนี้แล้วกัน มีกระดาษว่างอยู่ตรงนี้เนาะ อ่าตรงกลางคือค่าเฉลี่ย เจ็ดร้อย ห้าสิบหกโจทย์ถามมากกว่าเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดมันซ้ายหรือขวา ขวานะอ่ะมั่วๆเอาอยู่แถวๆนี้ อ่ะมั่วๆอยู่แถวนี้นะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดเขาถามตรงไหนแรงเงาหน่อย น้อยกว่าคือบริเวณ ซ้ายของตรงนี้อ่าแปลงเป็นค่า Z เลย เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดลบเจ็ดร้อย ห้าสิบหกส่วน สามสิบห้ากดเครื่องให้หน่อย เป็นบวกแน่เพราะอยู่ขวา ได้ไหมครับ ได้หนึ่งพอดีเลยเหรอ เอ้างั้นเปิด area เลยสิ area ได้เท่าไหร่หนึ่งเนี่ยเปิด area ได้เท่าไหร่ ศูนย์จุด แปดสี่หนึ่งสามเปิดแล้วไอ้สิ่งที่เปิดได้เนี่ยตีความมาหน่อยสิหมายความว่าตรงไหนสิ่งที่เปิดได้จากตาราง หมายถึงซ้ายของตรงนั้น สิ่งที่เปิดได้ตีความได้คือพื้นที่บริเวณนี้ และโจทย์ถามตรงไหนอ่ะ ฝั่งซ้ายพอดีกับที่เราเปิดเลยไหม พอดีเลยก็ตอบ เป็นร้อยละเขาถามเป็นเปอร์เซ็นต์เอาร้อยคูณก็ตอบ แปดสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์จบ